ค่ะน้องๆ เราก็เดินทางมาถึงธรรมะในหมวดสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือหมวดที่แปดนะคะ ซึ่งหมวดที่แปดค่ะ พี่ฟ้านะคะจะบรรจุหลักธรรมที่ลงท้ายด้วยเลขแปด แล้วก็เลขสิบ แล้วก็เลขสิบสองกันนะคะ เพราะว่าในหมวดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าองค์ประกอบของหลักธรรมในแต่ละในแต่ละหลักธรรมนะคะ มีจำนวนค่อนข้างเยอะพอสมควร พี่ฟ้าก็เลยเอามาอัดกันไว้ในหมวดที่แปดค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่มรรคมีองค์แปดกันค่ะ มรรคมีองค์แปดนะคะ คือข้อปฏิบัติทางสายกลางค่ะ ข้อปฏิบัติทางสายกลางของชาวพุทธนะคะ ที่ควรนำไปยึดถือปฏิบัติกันนะคะ โดยพี่พี่ฟ้าค่ะ จะมาชี้จุดว่าทั้งแปดอย่างเนี่ยคืออะไรเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็น้องๆคะ น้องๆเห็นตัวสีแดงไหมไตรสิกขาค่ะ เราเรียนไตรสิกขามาแล้วว่าประกอบไปด้วยศีล สมาธิ ปัญญาถูกไหมคะ ซึ่งศีลสมาธิปัญญาค่ะ ก็จะเป็นองค์ประกอบในของมรรคมีองค์แปดเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูในส่วนของไตรสิกขาในส่วนของศีลกันก่อนนะคะ ในส่วนของศีลค่ะ จะประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิค่ะ คือความเห็นชอบ เราต้องมีความเห็นที่ถูกต้องค่ะ สองค่ะ คือสัมมากัปปะค่ะ สัมมากัปปะคือการดำริชอบค่ะ และต่อมาค่ะ ไตรสิกขาในหมวดของสมาธิค่ะ จะประกอบไปด้วยสัมมาวาจาค่ะ คือการเจรจาชอบ เจรจาในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะคะ ต่อมาค่ะ คือสัมมากัมมันตะค่ะ คือการกระทำชอบค่ะ ถัดมาค่ะ คือสัมมาอาชีวะนะคะ คือการดำรงชีพชอบ หรือการประกอบกิจการงานที่ถูกต้องที่ควรนะคะ และถัดมาค่ะ จะเป็นไตรสิกขาในหมวดของปัญญาค่ะ ในหมวดของปัญญานี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสัมมาวายามะค่ะ คือความภาคเพียร ความขยันหมั่นเพียรชอบ แล้วก็ถัดมาค่ะ จะเป็นสัมมาสติ คือการระลึกชอบค่ะ น้องๆคะ คำว่าสติคือการระระลึกในสิ่งที่ก่อนเกิดถูกไหมคะ อันนี้ก็คือการระลึกชอบค่ะ และถัดมาค่ะ คือสัมมาสติสมาธินะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้พี่ฟ้าขอลบนะคะ อันนี้จะเป็นสัมมาสมาธิค่ะ คือความตั้งใจมั่นชอบค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นมรรคมีองค์แปดที่เราควรยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติสายกลางนะคะ
ค่ะน้องๆ เรามารู้จักกับหลักธรรมต่อไปเลยค่ะ นั่นคือโลกธรรมแปดค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าโลกธรรมแปดคืออะไรนะ โลกธรรมแปดค่ะ คือธรรมที่ครอบงำสัตว์โลกอยู่ค่ะ หรือที่เรามักจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามธรรมนั้นค่ะ อืม โลกธรรมจะประกอบไปด้วยกี่อย่างนะ แน่นอนค่ะ แปดค่ะ และแปดอันนั้นค่ะ ก็จะเป็นเราเนี่ยสามารถจับคู่กันได้ แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนธรรมะกับอธรรมค่ะ มีอย่างหนึ่งได้ดี อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ดีค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับคู่ที่หนึ่งนะคะ ได้ลาภก็เสื่อมลาภได้ค่ะ คู่ที่สองค่ะ โอ้ยได้ยศค่ะ ก็เสื่อมยศได้เช่นเดียวกันค่ะ คู่ที่สามค่ะ น้องๆ ได้สรรเสริญ คนเราพอสรรเสริญ อืม มีคนสรรเสริญเราทุกคนไหมคะ ไม่เนาะ ก็จะต้องมีคนถูกนินทาว่าร้ายเราค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายค่ะ คือคู่อะไรคะ คู่สุขกับคู่ทุกข์ค่ะ มีสุขก็ย่อมมีทุกข์นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อที่บุญกิริยาวัตถุสิบค่ะ เอ๊ะ น้องๆคะ ก่อนหน้านี้พี่ฟ้าเคยสอนมาแล้วว่า เอ๊ะ บุญกิริยาสามใช่ไหมคะ บุญกิริยาคืออะไรคะน้องๆ บุญกิริยาคือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ ซึ่งการทำบุญเนี้ยค่ะ มีถึงสิบประการด้วยกันนะคะ ที่ตั้งแห่งการทำบุญเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า สิบ ประการนี้มีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ย พี่ฟ้าเคยสอนไปแล้วถูกไหมคะ นั่นคืออะไรคะ ทานนามัยคือการบริจาคทานใช่ไหมคะ ศีลมัยคืออะไรคะ ศีลมัยก็คือการรักษาศีลนะคะ ภาวนานามัยก็คือการเจริญภาวนานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่สี่ถึงตัวที่สิบกันนะคะว่า เอ๊ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ น้องๆมาดูกันค่ะ สำหรับตัวที่สี่นะคะ ทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมเนี่ยคืออะไร คือความเห็นให้ตรงค่ะ ตัวที่สี่นี้นะคะ ความเห็นให้ตรง ต่อไปค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ อัปปจายนะไมยนะคะ คือการประพฤติตนแก่ผู้ใหญ่ค่ะ เราก็ต้องสำรวม เคารพอะไรคะ เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมคะ นี่คืออัปปจายนะไมยค่ะ และต่อไปค่ะ ตัวที่หกค่ะ เวยยาวัจจไมยค่ะ บุญเนี่ยย่อมสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายในทางที่ชอบค่ะ ตรงนี้นะคะ หกค่ะ แล้วต่อมาค่ะ ตัวที่เจ็ดค่ะ ปัตติทานมัย คำว่าปัตติคือการให้ส่วนบุญค่ะ ให้ส่วนบุญเนาะ ตรงนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ ปัตตานุโมทนามัยค่ะ เมื่อเราให้ส่วนบุญไปแล้ว เราก็ต้องเอาส่วนบุญนั้นมาอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ก็คือปัตตานุโมทนามัยนะคะ หรือการอนุโมทนาส่วนบุญค่ะ และต่อมาค่ะ ตัวที่เก้านะคะ ตัวที่เก้าค่ะ คือการฟังธรรมค่ะ การฟังธรรมตรงนี้นะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ เรียกว่าธรรมัสสวนะไมยค่ะ เพราะขึ้นชื่อด้วยว่าธรรมัสสวนะนะคะ คือการฟังธรรมค่ะ และต่อมาค่ะ ตัวที่สิบนะคะ คือธรรม เทศนาไมยนะคะ ธรรมเทศนาไมยนะคะ คือการแสดงแสดงธรรมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็คือการแสดงธรรมนะคะ เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วกับบุญกริยาวัตถุสิบประการนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าขออนุญาตลบนะคะ น้องๆ พิมพ์เกินมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบ น้องๆลบออกได้เลยนะคะ
ต่อไปค่ะ ต่อไปคือกุศลกรรมบทสิบค่ะ น้องๆคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะคะ สามส่วนด้วยกัน ซึ่งก็จะมีกายกรรมค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยวจีกรรมค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยมโนกรรมค่ะ แล้วเรามาดูไส้ในของแต่ละอันกันนะคะ ว่าคืออะไร น้องๆคะ น้องๆคุ้นไหมนะ ดูนะคะ กายกรรม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าชีวิตผู้อื่น สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม มาดูวจีกรรมนะคะ สี่ ไม่พูดเท็จ ห้า ไม่พูดส่อเสียด หก ไม่พูดคำหยาบคาย เจ็ด ไม่พูดเพ้อเจ้อ แปด ไม่โลภอยากได้ของเขามาเป็นของเรา เก้า ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น สิบ เห็นชอบคองธรรม ทำในสิ่งที่ถูกต้อง น้องๆคุ้นไหมคะว่าคืออะไร มันก็คือสุจริตอะไรคะ สุจริต สามนั่นเอง แต่สุจริตสามนั้นก็จะเป็นอะไร กายสุจริต ใช่ไหม วจีสุจริต มโนสุจริต ถูกไหมคะ ฮะ คล้ายๆกันเนาะ ต่อมาค่ะ คือหลักธรรมที่ สมควรที่จะออกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นสม- สิ่งที่สมควรจะเรียนด้วยนะคะ นั่นคือทศพิธราชธรรมสิบค่ะ ทศพิธราชธรรมสิบค่ะ คือธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์หรือผู้บริหารประเทศค่ะ นี่คือหัวใจของ ของหลักธรรมของผู้ปกครองหรือกษัตริย์นั่นเองค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ หนึ่งนะคะ หนึ่งคือทานค่ะ ทานคือการที่เราเนี่ยมอบปัจจัยบางอย่างให้กับบุคคลอื่นที่สมควรได้รับด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขารวยอยู่แล้ว เราก็บริจาคมาม่าปลากระป๋องให้เขา เขาจะเอาไหมคะ จะเป็นประโยชน์กับเขาไหม ไม่ค่ะ แต่ถ้าเราไปบริจาคผู้ที่ด้อยโอกาส เขาก็นำสามารถนำปัจจัยเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ต่อได้ถูกไหมคะ สองค่ะ คือศีลค่ะ คือการประพฤติในสิ่งที่ดีงามค่ะ สามค่ะ คือการปริจาคะค่ะ ปริจาคะก็คือการบริจาคค่ะ บริจาคการเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อคนอื่น เช่น การบริจาคเลือด ถูกไหมคะ การบริจาคอวัยวะ สี่ค่ะ คืออาชวะ สี่ อาชวะคือความซื่อตรงค่ะ ซื่อตรง ซื่อ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ อันนี้คืออาชวะค่ะ ต่อมาค่ะ มัทวะ มัทวะคือความอ่อนโยนค่ะ เอาไหมพี่ฟ้าเปลี่ยนเสียง <laughs> อ่อนโยนมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมค่ะ และหกค่ะ คือการตบะ ตบะคือความเพียร การที่เราต้องระวังบาปไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราจะเลี่ยงการทำบาปได้มาก ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หรือไม่ทำเลยจะดีเยี่ยมมากค่ะ และถัดมาค่ะ คืออักโกธะค่ะ อักโถโกธะเนี่ยคือความไม่โกรธค่ะ เราต้องมีเมตตาต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะนินทาเรา เขาจะทำอะไรเรา เราต้องไม่โกรธเขาค่ะ ไม่เวรย่อมต้องไม่ระงับด้วยการจองเวรนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวที่แปด ตัวที่แปดนะคะ คืออวิหิงสา คือการที่เราไม่ไปเบียดเบียนใครค่ะ เราต้องไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เอาของของเขามาเป็นของของเรา ไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์นะคะ และถัดมาค่ะ คือขันติ ขันติคือความอดทน เราต้องอดทนกับทุกสถานการณ์นะคะ แม้จะเกิดปัญหายากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน เราต้องอดทนค่ะ ต่อมานะคะ คือสิบค่ะ คืออวิโรณะ คือความเที่ยงธรรมยุติธรรมค่ะ เราจะต้องมีความยุติธรรมกับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ และถัดมาค่ะ คือหลักการรามสูตรสิบค่ะ ถ้าพูดถึงหลักการามสูตรนะคะ คือหลักที่ว่าด้วยการเชื่อค่ะ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่เชื่ออะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง ไม่เชื่อตามกันมาค่ะเชื่อตามๆกันมา เขาบอกว่างี้ เขาคนนู้น เขาคนนี้ อ้าว แล้วเขาคือใครล่ะคะ ไม่รู้เหมือนกัน ครูพี่ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ สองนะคะ คือไม่เชื่อจากข่าวค่ะ ข่าวว่ามาอย่างงู้น ข่าวว่ามาอย่างนี้ เราไม่เชื่อนะคะ สามค่ะ คือการไม่เชื่อนักเดาค่ะ เราต้องไม่เชื่อว่าหมอดูบอกทักมาอย่างนี้ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมีดวงไม่ดี การงานการเงินไม่ดี เราเชื่อไหม ไม่เชื่อค่ะ สี่ค่ะ ไม่เชื่อตามอาการค่ะ เราก็ เราก็เอาเป็นตามความจริงนะคะ ต่อมาห้าค่ะ ไม่เชื่อตามบุคคลควรเชื่อ เราต้องรู้อะไรต้องรู้ด้วยตัวเองค่ะ รู้ให้จริง รู้ให้ลึกนะคะ หกค่ะ ไม่เชื่อสืบต่อกันมานะคะ เจ็ดค่ะ ไม่เชื่อตะจากปรีดก แปดค่ะ ไม่เชื่อจากการคาดคะเน เราคาดว่าจะเกิดน้ำท่วม เราคาดว่าจะเกิดภัยธรรมชาติที่เป็นพายุโหมกระหน่ำ แต่พอมาถึงจริงไม่เกิดค่ะ และต่อมาค่ะ เก้า ไม่เชื่อตามหลักลัทธิตามมา ลัทธิอะไรบ้าง เราก็เชื่อและยึดมั่นใน ในคำสั่งสอนของศาสนาค่ะ ต่อมาค่ะ สิบ คือไม่เชื่อเพราะเป็นครูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือหลักการามสูตรค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือหัวข้อสุดท้ายของหมวดที่แปดกันแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าในฐานะของเราที่เป็นพลเมืองคนไทยนะคะ พลเมืองไทยในสังคมไทย เราจำเป็นอย่างมากค่ะ ที่จะต้องทราบว่าค่านิยม สิบสอง ประการของประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นนำไปสู่การปฏิบัติในสังคม การใช้ชีวิตกับคนในสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะ มาเริ่มกันค่ะ หนึ่งค่ะ เราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ หนึ่งค่ะ และสองนะคะ คือซื่อสัตย์เสียสละอดทนค่ะ แล้วก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวมนะคะ สาม คือกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ สี่ค่ะ เราต้องใฝ่หาความรู้อย่างเสมอนะคะ และห้าค่ะ คือการรักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยเอาไว้นะคะ สงกรานต์ลอยกระทง เราก็ต้องรักษาขนบธรรมเนียมนี้ไว้สืบทอดไปยังลูกหลานค่ะ หกค่ะ เราต้องมีศีลธรรม มีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีรู้จักการเผยแผ่แบ่งปันนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เจ็ด เราจะต้องเข้าใจค่ะว่าในวิถีประชาธิปไตยนั้น อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะต้องดำเนินยังไงใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ เช่นเราในฐานะพลเมืองไทยจะต้องไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่แปดค่ะ คือการมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เก้านะคะ คือการมีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรมอยู่ตลอดเวลานะคะ สิบค่ะ เราจะต้อง ดำรงตนโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มายึดมาใช้นะคะ ซึ่งหลักปรัชญานี้ก็มาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าค่ะ ให้เราพอมีพอกินรู้จักเก็บออมมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ คือข้อสิบค่ะ เราจะต้องมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ละเลี่ยงกิเลส ไม่ยอมให้กิเลสมาครอบงำตัวเราจนขาดสตินะคะ เราต้องรู้จักการเกรงกลัวต่อบาปตามหลักศาสนาค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือเราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเองนะคะ คำนึงประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งกับค่านิยม สิบสอง ประการค่ะ ถัดมาค่ะ เราจะมาเจอกับหลักธรรมหลักธรรมสุดท้ายแล้วค่ะ ของหมวดที่แปดนะคะ นั่นก็คือมงคล สามสิบแปด ประการค่ะ นั่นก็คือหลักธรรมอะไรคะ เป็นคุณธรรมที่จะนำชีวิตเราไปสู่ความประสบความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตค่ะ ซึ่งมงคลชีวิตมีด้วยกันอยู่ สามสิบแปด ข้อ มีอะไรบ้างพี่ฟ้าจะขออ่านแบบไวๆ เพื่อน้องๆพอเห็นภาพนะคะ หนึ่ง ไม่คบคนพาล สอง คบบัณฑิต สาม บูชาคนที่ควรบูชานะคะ ที่น่าเคารพ สี่ อยู่ในที่ที่เหมาะสม ห้า มีบุญวาสนามาก่อน หก นะคะ ตั้งตนชอบ เจ็ด นะคะ พหูสูตรคืออะไรคะ คือคนที่ศึกษาเล่าเรียนมามากใช่ไหมคะ แปด ค่ะ มีศิลปะ เก้า ค่ะ มีวินัย สิบ ค่ะ มีวาจาสุภาษิตนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ บำรุง สิบเอ็ด บำรุงบิดามารดา สิบสอง เลี้ยงดูบุตร สิบสาม สงเคราะห์ภรรยาสามี สิบสี่ ทำงานไม่ค้างค่ะ สิบห้า บำเพ็ญทานนะคะ และต่อมาค่ะ สิบหก ประพฤติธรรม สิบเจ็ด สงเคราะห์ญาติ สิบแปด ทำงานไม่มีโทษ สิบเก้า งดเว้นจากบาป ยี่สิบ ค่ะ สำรวม สำรวมจากการมึนเมานะคะ มึนเมามาแล้วก็ทำตัวดีๆนิดนึงค่ะ <laughs> ไม่นิดค่ะ ก็ทำตัวให้ดีนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไม่ประมาทในธรรม ยี่สิบเก้า ยี่สิบสอง ค่ะ มีความเคารพ ยี่สิบสาม ค่ะ มีความถ่อมตน ยี่สิบสี่ สันโดษ ยี่สิบห้า กตัญญู ยี่สิบหก ก็ฟังธรรมตามกาลเวลาที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ คือมีอดทนค่ะ ยี่สิบแปด เป็นคนว่าง่าย ยี่สิบเก้า เห็นสมณะนะคะ สามสิบ สนทนาธรรมตามกาลเวลาที่เหมาะสมค่ะ สามสิบเอ็ด บำเพ็ญตบะ สามสิบสอง ประพฤติพรหมจรรย์ค่ะ ถือครองพรหมจรรย์นั่นเองนะคะ สามสิบสาม เห็นอริยสัจ สามสิบสี่ ทำพระปณิพพาน ทำนิพพานให้แจ้งนะคะ สามสิบห้า จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมค่ะ สามสิบหก นะคะ ไม่โศกเศร้านะคะ แล้วก็ สามสิบเจ็ด ปราศจากธุลี สามสิบแปด ค่ะ ทำจิตใจให้เบิกใสเกษมเปรมปรีนะคะ และนี่ค่ะก็คือคุณธรรมทั้งหมดที่เราในฐานะชาวพุทธควรทราบค่ะ